ปลาโล25นะ ปลาไซส์เล็กๆนี่อกแลนะครับ จานละ20 บาทโอ้ถูกนะ เลยนะครับยังเป็นๆอยู่เลย หายใจพะแงบพะแงบนี่หัวปลาอินทรี นะครับหัวปลาอินทรีแล้วก็ ปลาอินทรีหั่นท่อนนะครับ หัวปลาอินทรีเยอะฮะ นี่ก็เป็นไก่นะเครื่องในถุง50ไก่ก็ตัว ละ130 150 140นะครับ ก็แล้วแต่
โอเคโอเค
เราเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ นี่ก็เป็นร้านทุเรียนนะหมอนทองคลองลอย ม่วงมันนะครับม่วงมัน โลเท่าไหร่ม่วงมันโล20 บาท ลูกใหญ่เลยนะฮะ เป็นชนกม่วงชนก สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้แอดมินนะครับ พามานะครับ ชมนะครับตลาดนัดนะครับ ตรงสี่แยก พามาชมตลาดนัดนะครับสามแยกนะครับทางไปทะเลบ่อทองหลางนะครับ เดี๋ยววันนี้เรานะครับ เข้ามา อัปเดตนะครับดู กับข้าวกับปลากันที่ตลาดนัดแห่งนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่ารถเยอะนะครับคนมาหาซื้อกับข้าวกันเยอะ นะครับเป็นตลาดนัดเย็นนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้คนก็มาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะนะฮะเป็นตลาดนัดช่วงเย็น วันนี้ก็ต้องบอกว่าอากาศไม่ร้อนนะครับท้องฟ้าก็มีเมฆหนานะครับเหมือนจะมีฝน ครับ วันนี้เดี๋ยวเรามา เดินชมนะครับร้านค้าในตลาดนัดกัน นะครับ นี่ก็เป็น ร้านหมูนะครับเป็นร้านแรกเลยนะครับ ร้านน้ำนะครับ <coughs> ช่วงเย็นนี้ก็มาหา กับข้าวกับปลาไปทำกินกันครับ ตลาดนัดที่นี่ตั้งประมาณ 3 โมงเย็นนะครับถึง 6 โมงเย็น นะครับ นี่ก็เป็นพวกหมึกแห้งต่างๆครับ คนเยอะเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรา เดินชมกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ นี่หมึกกล้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเขียงหมูเยอะเลยนะ
100% เรามีจำหน่ายให้กับท่านในขณะนี้ในราคาเพียง
เข้ามาก็เจอ2 ร้านแล้ว
20 บาทเท่านั้น ได้ผล 100%เกินคาดสำหรับคุณทุกท่านเมื่อได้ยินเสียงนี้แล้ว ต้องการกำจัดหนูให้มันสิ้นซากตรงมาเลยนะครับ การให้กับพี่น้องถึงบ้าน โปรดโบกมือทักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ บ้านใดหรือท่านใด ต้องการกำจัดหนูให้มันสิ้นซากจะเป็นหนูตัวเล็กตัวใหญ่ หนูไร่หนูนาหนูป่าหนูสวนกำจัดด้วยสารอาหารกำจัดหนูสกัดดีไม่ต้องผสมอาหาร
นี่ก็ วันนี้ก็มีปลานะแต่ปลา
ไม่ต้องผสมอะไรเลย กำจัด
ไม่น่าเยอะนะฮะอากาศอย่างนี้ นี่ก็ปลาหมึกนะจาน50 บาท นะครับ ปลาโอถูกอยู่วันนี้นะ50 บาท
ที่เขาทดลองกันแล้วหนูตายแล้วหนูจะแห้งไม่ส่งเศษสุดของสารอาหารกำจัดหนูสกัด
ปลา20 นะ
เพราะฉะนั้น จึงมีปัญหาหนูนิยมใช้กันมากตอนนี้เป็นช่วงแนะนำช่วงโปรโมทเราจึงนำมาจำหน่ายบริการให้กับท่านในราคาเพียง 20 บาทเท่านั้นขอเรียนเชิญนะครับที่หน่วยรถบริการของเราได้ นอกจากนี้
นี่เป็นพวกปูนะฮะ ปูยังเป็นๆอยู่เลยนะครับ เป็นทุเรียนฮะ ร้านทุเรียนคนซื้อกันเยอะเลยนะ ไม่น่าจะแพง นะครับ โล50 บาท นะทุเรียน
หน่วยรถบริการเรายังมีครีมกำจัดจิ้งจกครับพี่น้องครีมกำจัดจิ้งจกสำหรับบ้านของท่านที่มีจิ้งจกเยอะๆเพียงป้ายไว้ตามฝาผนังบ้านใกล้ๆหลอดไฟหรือบริเวณที่มีจิ้งจกชุกชุม
ม่วงมันนะครับม่วงมัน โลเท่าไหร่ม่วงมันโล20 บาท ลูกใหญ่เลยนะฮะ เป็นม่วงบ้านๆนะครับม่วงมัน นี่ก็ ชนกม่วงชนกหวาน นะครับโล20นี่โล15 3 โล40โอ้ มะม่วงช่วงนี้ ราคาไม่แพงนะครับมะม่วงช่วงนี้
จ้า10 บาท10 บาทเลยนะจ๊ะ
นะครับ ที่ตลาดนัด สามแยกทางไปชายทะเล นะครับที่บางสะพาน นะครับนี่ก็ร้านผักนะครับ เยอะแยะเลยนะตอนนี้นะครับกับข้าวช่วงเย็น ตลาดนัดก็เพิ่งเปิดเพิ่งตั้งนะครับ เดี๋ยวเราชมกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะครับแอดมินพาชมเรื่อยๆ ปลานิลนะฮะ ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยนะครับยังเป็นๆอยู่เลย
ตัวมันสลัด
หายใจพะแงบพะแงบนี่หัวปลาอินทรี
น้ำตาลมหัศจรรย์กำจัดมด
นะครับหัวปลาอินทรีแล้วก็
เป็นเหยื่อที่ใช้
ปลาอินทรีหั่นท่อนนะครับ
โรยตามทางผ่านของ
หัวปลาอินทรีเยอะนะ
วิลังมดหรือนำไปผสมกับเศษอาหารเมื่อแมลงวันมากินก็จะตายทันทีจึงขอแนะนำให้ท่านใช้น้ำตาลมหัศจรรย์จากหน่วยรถบริการของเราได้เลยเพียงซองละ
นี่ก็เป็นไก่ นะเครื่องในถุง 50 ไก่ก็ตัว ละ 130 150 140 นะครับ
20 บาทเท่านั้นขอเรียนเชิญนะครับ
ก็แล้วแต่ไซส์นะครับ
ภาพเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้เป็นเสียงจาก
ปลาแมว5 โล 25 บาท เดี๋ยวต้องซื้อแล้วถูกวันนี้ปลาแมว
โอเคโอเค
เราเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับ นี่ก็เป็นร้านทุเรียนนะ
ไปตามทางผ่านโดยการสัมผัส
หมอนทอง คลองลอย5 โล 25นะ ปลาไซส์เล็กๆนี่อกแลนะครับ จานละ20 บาทโอ้ถูกนะ หมึกก็ จานละ80
25จ้ะ
ครับ นี่ก็พริกนะครับถุงละ20 บาทนะครับพริกสดนะครับกระเทียมหอมพริกแห้งนะครับ ถุงละ20 บาทนะครับ ผักสดๆเลยนะครับ
จ้องมันแช่เย็นมันหมดแล้วจ้ะ เขาลืมแช่
หมึกนะครับ โล140 120นะไซส์เล็กหน่อยครับเป็นจานก็ 80 บาทนะครับ
เอาเท่าไหร่นะ เอากี่โมงอะ
อยากได้รับ
20 บาทเลยจ้า เออหายไปไหนแล้วไม่รู้ เออไม่รู้หายไปไหนแหละ
ครับขอบคุณครับวันนี้อยู่กันกับนะครับ Kung พากินพาเที่ยวนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับกุ้งด้วยนะ ตอนนี้อยู่กันที่ ตลาดนัดนะครับ พาอัปเดตตลาดนัดที่สามแยกนะครับทางไปทะเล บ่อทองหลาง บอกว่าของกินเยอะเลยนะครับ ตลาดนัดแห่งนี้นะครับ เปิดตลาดกันที่ 3 โมงเย็น จนถึง 6 โมงเย็นนะฮะ นี่ก็ขนมโรตีสายไหม ร้านเป็ดอบนะครับ นี่ก็ขนมไทยๆนะฮะ มีให้เลือกกันเยอะนะครับที่ตลาดแห่งนี้ผลไม้นะฮะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าทุเรียนนะฮะเยอะมากๆเลย นะครับ ทุเรียนบางสะพานทุเรียนคลองลอย นะครับ ออกเยอะมากช่วงนี้นะครับ ก็ไม่แพงนะครับ อย่างเป็นกระปุกนึงก็660นะครับ
มดที่ท่านนำไป
ผ่าแล้ว
จะทำลายระบบประสาทและจะตายในเวลาต่อมา วิธีใช้เพียงท่านนำไปขีดสีหรือลากเส้นเป็นเส้นขนาน
สองลูกยังไม่แกะเลย ได้ค่ะ กรีดที่ตรงไหนได้ไหมคะ ที่ร้านสองลูกยังไม่ได้กินเลยอัน
โอ้ครึ่งซีกนี่140นู่น หมอนทองโลละ180นะครับ คุณยายกำลังผ่าเลย มี มังคุดทุเรียนนะมีเกือบทุกแผงเลยนะครับนี่โล106ไอ้นี่โล60 บาท นะครับทุเรียน ช่วงนี้ทุเรียนออกเยอะตลาดนัดนี้ทุเรียนเยอะ มะม่วงนี่ก็ไม่แพงนะนู่นก็ทุเรียน นี่ก็ของโอท็อปนะครับข้าวแต่น แล้วก็ กล้วยฉาบนะครับข้าวเม่า นะครับ เป็นของโอท็อป ร้านเป็ดร้านไก่ต้มนะครับ น่ากินมากๆร้านเป็ดร้านไก่ต้ม มะม่วงครับโลละ20 บาท ลูกอย่างใหญ่เลยนะครับลูกนี้โล20 บาท
ไหนอันนี้แม่เหรอ
ครับ วันนี้แอดมินก็นะครับพานะครับมาอัปเดตกันที่ ตลาดนัดนะครับสามแยกทางไปทะเล บ่อทองหลางนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับค่อยพบกันใหม่นะครับ แอดมินจะพาไปอัปเดตตลาดนัดที่ไหนก็นะครับอย่าลืม ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ลาลาก่อนนะครับสวัสดีครับ